ให้ดูหมูกรอบคั่วพริกเกลือของเขาก่อน ทุกคนถึงแล้วเหน่งหมูอบโอ่งคือวันนี้ตอนที่เรามานี่แบบประมาณสี่โมงครึ่งนะโชคดีที่ว่าเรามาเร็วก็เลยยังมีที่นั่งเหลืออยู่เราไม่ต้องรอคิวแต่ถ้าเกิดว่ามาช้ากว่านี้มาสายกว่านี้หน่อยนะคนอาจจะเยอะด้วยจริงๆแล้วอ่ะเหน่งหมูอบโอ่งอ่ะเขาจะมีสองสาขาใช่ไหมมีสาขามหิดลที่เราไปบ่อยๆแต่ว่าเมื่อกี้เราเห็นหางหมูจากที่กาดหลวงแล้วก็อยากกินมากก็เลยมาที่สาขานี้อยู่ใกล้ๆกับสนามกีฬาเทศบาลเลยอยู่ข้างหลังนี่เอง ทุกคนอันนี้เป็นหมูกรอบคั่วพริกเกลือไข่ดาว แล้วก็ อันนี้ของเบิร์ดเป็นอะไรนะ
หมูกรอบกระเทียม
กระเทียม อืมหมูกรอบกระเทียม แล้วก็อันนี้เป็นหางหมูกรอบ น่ากินมาก ทุกคนให้ดูให้ดูหมูกรอบคั่วพริกเกลือของเขาก่อน น่ากินมาก อ่า อร่อยมาก อันนี้จิ้มของเบิร์ดของเบิร์ดเป็นเป็นกระเทียมทอดกระเทียม อร่อยเนาะ
กลิ่นกระทะ
อืมอร่อยมากเลย
ทำอย่างนี้มันจะน่าน่าอยากกินมากเลยนะ โอ้ย
น่ากินมากนะดูมันกรอบ ชิ้นใหญ่มาก เนาะชิ้นใหญ่มากเต็มปากเต็มคำเลย
ดูเนี่ย อ่ะดูเนื้ออ่ะดูขนาดมวลเนื้อแบบ แน่นมาก อ่ะอันนี้ขนาดตรงอีกด้านหนึ่งอ่ะหนังก็แบบ กรอบฟูมากอ่ะฟังเสียง อ่ะ
ทุกคนอร่อยมากเลยครับวันนี้ไปหลายที่เลยแล้วก็มาสรุปแล้วคือมากินร้านที่นี่นะมากินข้าวที่นี่นะครับทุกคนขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ